เพื่อนๆจำราคาอย่างเดียวนะวิชาการไม่ต้องไปเน้นเพราะว่าผมพระผมเยอะนะครับผมพระผมเยอะผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยฟังแล้วก็ดูก็แบบไปจะได้แบบราคาไปเลยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อสุดแบบนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อสุดแบบนี้ แบบนี้ก็ หกพัน บาทนะครับผมพ่อปานเนี่ย พ่อปานเนี่ยมีพิมพ์นิยมไม่นิยมนะครับผมไก่อย่างเงี้ยไก่อย่างเงี้ยนะครับผมก็ สองแสน กว่านะครับผม สองแสน บวกลบอย่างนี้พร้อมตลับก็ แปดหมื่น นะครับผมอย่างนี้ก็ เจ็ดหมื่น นะครับผมหนุมานนะครับผมอย่างนี้ก็ หกหมื่น บวกลบนะเพื่อนๆจำราคาไว้นะเนี่ยเอาว่าพ่อปานเนี่ย สี่หมื่น ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น แสนบวกลบดูแค่เป็น guideline นะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงแบบนี้สวยนะครับผมก็ สี่พัน นะครับ อ่าเพื่อนๆเพื่อนๆคลิปนี้ผมบอกได้เลยนะเท่ากับเพื่อนๆดูคลิปย้อนหลังเนี่ยประมาณหกสิบคลิปนะครับผมประมาณห้าสิบคลิปหรือว่าถ้าเพื่อนๆซื้อขายเนี่ยอาจจะใช้เวลา สามสี่ เดือนนะถึงจะถึงจะทราบราคาทั้งหมดนะครับผมอ่าอย่างนี้เหรียญปู่สิมก็ สี่พัน หย่อนสวยหน่อยนะครับผมหย่อนสวยอย่างนี้เหรียญปู่อ่าเหรียญวัดเยล้านะครับผมปู่ทิมวัดเยล้าแบบนี้ไม่มีโค้ดก็หมื่นกว่าบาทนะครับ ปิดตาวัดสะพานสูงอย่างนี้ก็มีหลายยุคหลายพิมพ์นะครับผมแบบนี้ก็องค์ละ ห้าพัน หกพัน นะครับผมองค์ละ แปดพัน เสือหลวงพ่อวงรุ่นหกอย่างเงี้ยนะครับผมก็ สองหมื่น บวกลบนะครับผมทองถ้าแดงสวยเลยอย่างนี้แพงนะ อ่าเพื่อนๆเม็ดแตงปู่ทวดเนี่ยเม็ดละ สองหมื่น นะครับผมอย่างเงี้ยเม็ดละ สองหมื่น นะ อ่าเป็นปีศูนย์แปดกับศูนย์หกนะครับผมมี สามหมื่น เอาว่าเฉลี่ยเนี่ย สองหมื่น เวลาซื้อเยอะเนี่ยมันใช้ค่าเฉลี่ยนะครับผมเพราะว่าเจ้าของก็ไม่ได้ฟิตว่าโอ้โหผมซื้อมา สามหมื่น ต้องขาย สามหมื่นสองพัน บางอันมันก็เขาก็ขายขาดทุนบางอันเขาก็ขายได้เกินราคาเพราะว่าทุนมันมีทุนเก่าทุนใหม่แต่เขาดูภาพรวมว่าสามล้านเจ็ดเนี่ยเขา happy เวลาหลักการซื้อขายเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับผม อ่าอย่างนี้ปู่ทวดรุ่นสามเนี่ยอย่างนี้ก็พร้อมทองพระเนี่ยสวยถ้าสวยโดดเลยแบบนี้ก็ประเมินซื้อ สามหมื่น นะครับผมอ่าคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบนี้เป็นรุ่นแรกนะรุ่นแรกเนี่ยไอ้วิธีดูไม่ต้องไปสนใจมันมีรุ่นแรกรุ่นสองรุ่นแรกอย่างนี้ก็ หกเจ็ดพัน นะครับผม อ่า ปู่ทวดขี่คออย่างนี้ก็ หมื่นแปดพัน สองหมื่น นะครับผมรูปหลวงพ่อเดิมอย่างนี้ก็หมื่นบวกลบนะครับผมปู่อ่าประจำวันหลวงปู่ทิมหลวงกุอ่าพร้อมทองแบบนี้ก็ ห้าพัน นะครับผมไม่แพงมากเหรียญโสธรหลวงปู่ทิมอย่างนี้ก็ แปดพัน หนึ่งหมื่น นะครับผมหย่อนสวยหน่อย นะเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆดูนะเหรียญเจ้าคุณนอก็ สองพัน อย่างเงี้ยเห็นป่ะพระเนี่ยไม่จำเป็นต้ององค์ละสี่ล้านไม่จำเป็นต้องหลวงปู่ศุขไม่จำเป็นต้องหลวงพ่อเดิมนะแบบนั้นผมก็ชอบอยู่แล้วนะครับผมเหรียญศรีนครอย่างเงี้ยก็ เจ็ดพัน บาทนะครับผมหลวงพ่อคูณนะ อ่าหลวงปู่ทวดเนี่ยสองเหรียญเนี่ยสวยๆเลยนะครับผมเหรียญละ สองหมื่นห้าพัน นะครับผมแบบนี้นะคูสลอดเนี่ย หกพัน นะครับผม หกพัน บาท อ่าเพื่อนๆดูนะอ่าผมใกล้จะหมดละถาดนี้ใกล้จะหมดละ นี้ก็ตะกรุดก็ทั่วไปก็ แปดพัน หมื่นหนึ่งนะครับผมโสธรอย่างนี้หย่อนสวยก็ เจ็ดแปดพัน นะครับผม อ่าอย่างนี้มหาสุรศักดิ์ตะกรุดทองคำหลวงพ่อมหาสุรศักดิ์นะครับผมอย่างนี้ก็ สองหมื่น กว่าอ่าพ่อคูณหนึ่งเจ็ดอย่างนี้ก็สวยนะครับผมอย่างนี้ก็ หมื่นแปดพัน สองหมื่น พ่อคูณเนี่ยราคาลงหน่อยนะเพราะสุดนี้น่าจะบอกไปแล้วนะครับผม พ่อเกษมก็พันกว่าบาทนะครับผมย่อยๆแบบนี้แต่ว่าพอรวมกันเนี่ยมันเยอะนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวถาดนี้จบก่อนนะถาดนี้นะไปถาดถาดนี้อย่างเดียวก็เกือบล้านแล้วประมาณล้านบวกลบนะถาดนี้ผมจำได้เลยเพราะผม